สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเอกไพศาลจานดาวเทียมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเลย วันนี้ พาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมกำลังจะไปที่ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นทางลง ก็ค่อนข้าง ชันอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้ข่าวว่าก็เพิ่งเปิดนะครับ หลังจากที่ปิด มานานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นกล้องหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ทางลงครับ อ่าได้ยินเสียงไกลๆนี่ก็คือเสียงน้ำตกนะครับ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันว่า จะเยอะ แค่ไหนนะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ ร่มรื่นนะฮะ ผมไม่ได้มา ประมาณสองปีแล้วนะฮะ จุดนี้ มีอะไรนะ รอยสัตว์ป่าเหรอ รอยเล็บรอยรอยเท้ารอยตีนป่าเอ้ย ตีนสัตว์ป่า
ใช่นะ
ใช่เหรอ
ใช่เลย เที่ยว
อืม ก็ป่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ น้ำตกเหวสุวัตนะฮะ
อันนี้ยูทูบเหรอพี่
อืม อ่าก็มีนักท่องเที่ยวมา ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอ้ แต่ตรงนี้เขาคือห้ามห้ามลงเล่นน้ำนะครับ ก็คือเข้ามาชมได้นะครับ เดี๋ยวผมพาลัดเลาะไป ฝั่งนู้นนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะ รอยเท้าเดินแบบ ลื่นเลยนะครับ ลื่นแบบลื่นเลยคนมาเยอะมาก ก็เป็นมรดกโลกนะฮะ ที่เขาใหญ่ บรรยากาศร่มรื่นครับวันนี้ ผมพาลัดเลาะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลบเข้าร่มสักหน่อยครับ ปึ๊บปึ๊บ สองมือ ว้าว นี่ครับ ว้าว ถึงแล้วครับน้ำตกเหวสุวัตนะฮะ ผมให้ดูบรรยากาศโดยรอบ น้ำก็ไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว ไปดูวิวเขานะ เสียงอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมใส่แมสนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมเก็บภาพนิ่งให้หน่อย โอ้ ยังมาไม่ถึงกันนะทีมเรา
แล้วคือไม่ลงมากันอ่ะ เขานี่